ครับสวัสดีครับผมคุณชัยณสองแควนะครับวันนี้เรามาติดตามผลนะครับ สำหรับแปลงองุ่นนะครับที่ได้ ใช้ นุชฟอร์ไลฟ์นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามเลยนะครับว่าหลังจากที่ใช้ไปแล้วนะครับวันนี้เป็นวันเก็บเกี่ยวนะครับเป็นวันตัดองุ่นนะครับแล้วก็ลองเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างที่ใช้กับไม่ใช้นะครับลองไปดูเลยนะครับครับสวัสดีครับนี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้องุ่นสวยครับ
สวยนะครับ
แต่ว่าถึงเวลาใกล้จะตัดอะวันนี้รู้ผล
ครับ แนะนำชื่อแนะนำชื่อนิดนึงครับ
ก็ ชื่อของผมชื่อดำรงนิมิตกอบลาภชื่อชื่อเล่นชื่อแมวครับ
อ่า อยู่ที่ไหนครับเนี่ยตรงนี้
อยู่ที่สมุทรสาครอำเภอบ้านแพ้วตำบลลงเข้
อ่าบ้านแพ้วนี่องุ่นเยอะเนาะ
องุ่นเยอะครับ
เป็นไงครับในช่วงแรก
ช่วงแรกๆปัญหาคือถ้ามีฝนตกก่อนฤดูกาลผิวจะแตก
ผิวแตกแล้วก็ร่วงป่ะฮะ
ครับ ไม่มีต้องใช้คนงานมาซอยออกจะจะเสียหายเยอะเมื่อเมื่อก่อนนี้ช่วงช่วงหน้าหนาวนี่จะมีบางทีถ้าน้ำค้างลงเยอะ
โอ้ ก่อน ลา
จะจะมีเชื้อราเข้า
เชื้อราแมลงมีไหมครับ
แมลงก็มีเหมือนกันครับ
มีประเภทไหนครับแมลงตัวเป็นไง
เป็นเป็นพวกเพลี้ยไฟจะต้องใช้กล้องขยายจะทำให้ลูกลาย
เออแล้วก็เสียหายเลย
ครับครับ
อ่าแต่หลังจากใช้นุชฟอร์ไลฟ์ไปแล้วฉีดไปกี่ครั้งครับ
ตรงนี้ห้าครั้งครับ
ฉีดไปห้าครั้งนะครับ
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ
ห้าฉีดไปห้าครั้ง
ครับ
นะครับ ฉีดไปครั้งแรกเลยมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ครั้งแรกยัง มองดูยังอาการยังเหมือนยังเฉยๆมีครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วจะเห็น
เฉยๆอยู่ อ่า เห็นเลยใช่ไหมครับครั้งที่สอง
จะขยับขึ้นมาดีขึ้นมาเรื่อยๆห้าวันถึงเจ็ดวันต่อหนึ่งครั้ง
ครับกี่วันฉีดนะครับ แต่หลังไปฉีดพ่นไปแล้วการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างครับ
ทำให้ขั้วเหนียว
หนึ่งขั้วเหนียว
หนึ่งขั้วเหนียวสองเปลือกจะออกหนาดี
ครับ
สมบูรณ์
สาม
สามเนื้อแข็ง
เนื้อแข็ง
ครับหวานกรอบ
โอ้โห สี่หวาน
หวานกรอบครับ
แล้วก็ห้ากรอบ
ครับ
โอ้โห นี่คือความต้องการของตลาดเลยใช่ไหมครับ
ครับครับเนี่ยตรงนี้เวลาถ้าเนื้อหวานกรอบรสชาติดีเนี่ยเราตัดไปเนี่ยมันจะไม่เหี่ยวถึง
มันจะอยู่
อยู่อยู่คงทนถึงคนกินแล้วอ่าเราตัดได้สมมุติว่า
ครับ
ประมาณ ถึงคนกินเนี่ยประมาณวันครึ่ง
ครับ ครับ
แต่นี้เนี่ยปกติวันครึ่งเนี่ยจะเนื้อจะเริ่มนิ่มแล้ว
ครับ
แต่แต่อันนี้เนื้อจะแข็งกรอบ
โอ้โห แล้วที่ผ่านมานะครับฝนตกหนักเลยใช่ไหมครับที่บ้านแพ้ว
มีที่ โอ้โหตกหนักมากๆครับ
พายุด้วย
ผมยังนึกว่าคงจะไม่เหลือใจใจจริงจะไม่ไม่รอถึงวันนี้อยากจะตัดเข้าตลาดก่อน
ครับ
แต่นี้รอดูอาการดูว่ามันดีไม่ไม่มีปัญหาเรื่องแตกผมก็เลยรอรอให้ครบกำหนดให้ให้ได้อายุตัดเลยครับ
ครับ ครับ ครับปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยฝนตกหนักพายุเข้าอย่างนี้เป็นไงบ้างครับ
แตกเยอะมากครับ
เสียหายเยอะเลย
เสียหายเยอะเยอะครับ
โอ้แต่เมื่อพายุเข้านะครับฝนตกหนักแต่องุ่นของพี่แมวเป็นไงครับยังอยู่ดีใช่ไหมครับ
ครับ ยังอยู่ดีครับ
โอ้โห
ยัง เสียหายน้อยมากครับ
โอ้โห
เสียหายน้อยครับ
ดีเลยใช่ไหมครับ
ดีเลยครับ
โอ้โหมัน
เป็นที่ที่เรียกว่าถูกใจแล้วครับ
อ่ะพี่แมวครับเดี๋ยวลองตัดอของเรานะครับแล้วก็ไปชั่งกับที่ไม่ได้ใช้นะครับเราลองตัดดูนะฮะตัดเลยนะครับ
ฮะ ได้ครับได้นี่นี่ นี่นี่นะ
พวงนี้เลยนะครับ
นี่นี่ที่ใช้นุชฟอร์ไลท์นะครับ
ครับผม
มาตัดแล้ว
นั่นโอ้โห ผิวสวยมากเลย
นะฮะ ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบกับแปลงข้างๆครับที่ไม่ได้ใช้นะฮะเดี๋ยวเราไปเลยนะครับครับผมนะครับมาตรงแปลงที่ไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลท์นะครับลองดูลักษณะลูกนะครับนะฮะลูกผิวสวยไหมครับพี่แมวผิวสวยไหม
ครับ ผิวผิวไม่ค่อยสะไม่ค่อยสะอาดครับ
ผิวมันไม่ค่อยสวยเนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะตัดนะครับ ขั้วนี้นะครับจะตัดช่อนี้นะครับตัดช่อนี้ไปที่ไม่ได้ใช้เปรียบเทียบกันอ่ะพี่แมวตัดเลยครับ
ตัดตัดนี่ผมตัดเลยนะครับ
อ่าตัดแล้วนะครับไปเปรียบเทียบกัน นะครับเดี๋ยวเราจะไปชั่งกิโลนะครับว่าระหว่างใช้กับไม่ใช้เป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมครับนี่แหละครับองุ่นที่ใช้กับไม่ใช้ พวงนี้นะครับช่อนี้นะครับใช้นุชฟอร์ไลท์นะครับเนี่ยดูนะครับดูดูลูกนะครับผิดกันเลยนะครับแล้วมาดูอีกข้างหนึ่งของผมนะครับมาดูอีกข้างหนึ่งของผมนะครับนี่แหละครับ ไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลท์นะครับ เห็นไหมฮะผลต่างกันเลยนะครับผมจะมาเอาคู่กันนะครับลองมาดูนะครับเป็นไงครับ
อันนี้ลองนี้
โอ้โห เห็นไหมฮะ เห็นชัดๆเลยนะครับใช้และไม่ใช้นะครับลูกผิดกันเลยลูกใหญ่ผิดกันนะครับแล้วทีนี้ผมจะมาชั่งน้ำหนักนะครับชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าหนักเท่าไหร่
อันนี้นะ
อ่านะครับอ่านะครับพี่แมวครับลองลองวางดูสิครับลองชั่งดูนะครับว่าพวงที่ใช้
อันนี้ที่ใช้
อ่าพวงที่ใช้นะครับอ่าหนักเท่าไหร่นะครับพี่แมว
ครับ ครึ่ง
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลครับ
โอ้โหเห็นไหมฮะหนักครึ่งกิโลพวงนั้นนะครับ โอ้โหนะครับน่าตื่นเต้นเลยนะครับเอาพี่แมวเอาอีกทีนึงอันนี้ที่ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ไม่ได้ใช้ครับ
อ่าที่ไม่ได้ใช้ โอ้โห
สามขีด
สามขีดกว่าครับ
สามขีดฝ่า
สามขีดกว่าๆนิดๆเองนะครับ
ลูกเยอะฝ่า
อ่าลูกเยอะกว่าด้วยนะครับดูแล้วนะฮะ
ช่อช่อยาวฝ่า
ช่อยาวกว่าลูกเยอะกว่านะครับนี่ขนาดลูกเยอะกว่านะครับยังน้ำหนักไม่เท่าเราเลยนะครับของเราเนี่ยน้ำหนักดีกว่าด้วยแล้วก็ผิวสวยด้วยนะครับนะครับแล้วก็อันนี้นิ่มครับ นิ่มนะครับอันนี้นิ่มกว่าแต่อันนี้แข็งฮะ ที่ไม่ได้ใช้นะฮะที่ไม่ได้ใช้ผมจับดูที่ลูกนะครับมันจะนิ่มๆนะครับ อ่าลูกมันจะนิ่มๆส่วนที่ใช้นะครับจับดูนะครับลูกมันจะแข็งกว่า นะครับมันจะแข็งกว่าก็แสดงว่าของเราเนี่ยที่ใช้เนี่ยมันจะเก็บได้นานอยู่ได้ยาวนะครับความสดเนี่ยจะอยู่ได้ยาวนั่นเองแล้วก็จะถึงมือถึงมือคนกินได้ได้สบายเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับหนึ่งผู้บริโภคได้แล้วเก็บไว้ได้นานวันครับ
อ่า เอา นะครับ นี่นี่นะครับเห็นไหมฮะใช้กับไม่ใช้ต่างกันเลย
ทีแรก
ที่มาแรกนะเขาเขามาบอกเนี่ย
ทีแรก ผมยังไม่ไม่เชื่อตอนนี้ก็ว่าพี่ชายกับพี่สะใภ้เขาว่ามาบอกให้ใช้
ไม่เชื่อ ครับ
ผมก็ยังไม่กล้าใช้ทีแรกเอาขวดมาร้อยซีซีผมลองใช้ไป
อืม ครับ
เขาบอกให้ลองใช้ถ้าเสียหายเขารับผิดชอบ
โอ
แต่นี้ผ้มลองใช้แล้วใบปกติดีใบสดชื่นไม่มีปัญหา
อ๋อ
ว่าครับบูนธรรมดาแล้วถ้าฝนตกหนักๆถ้าเราไม่ไม่คุมให้ดีเนี่ยใบจะเสียหายหมด
อ่า หมดเลย
ครับครับ
แล้วได้ข่าวว่าฝรั่ง
เพราะ
ฝรั่งมาดูแล้วก็เขาจะเหมาใช่ไหม
เพราะ
ฝรั่งมาดูอ่ะ
อ๋อใช่ครับมาจากประเทศแคนาดามาเขาชอบ
ใช่ไหม เหรอ
ครับ
โอ้โห
ยังถ่ายรูปไปยังยังซื้อไปไปประเทศเขา
โอ้โหเขาเขาบอกว่าไม่เคยเห็นองุ่นใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมเขาบอก
ครับ อ่าประเทศเขาเขาว่าโลละห้าร้อย
โอ้โห โอ้โห นั่นครับท่านผู้ชมครับขนาดฝรั่งเขายังมาดูเลยนะครับว่าองุ่นเนี่ยใช้อะไรนี่เลยครับที่ใช้นุชฟอร์ไลท์
โลละ
ห้าครั้งใช่ไหมครับ
ห้าห้าครั้ง
ห้าครั้งนะครับฉีดห้าครั้งปรากฏว่านะครับผลออกมาก็คือมันผิดตั้งเหมือนกับปีที่แล้วเลยนะครับแล้วก็องุ่นดีแบบนี้แล้วเนี่ย
ห้าครั้ง ครับ
จะให้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ประหยัดไหมครับว่าใช้นุชฟอร์ไลท์ไปแล้วห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรประหยัดไหม
คือไปลดต้นทุนยาตัวอื่นครับ
โอ้
คือยาตัวนี้เราเสริมปกติผมใช้ อย่างอื่น ยาตัวอื่นยี่สิบกรัม
ครับ
ต่อน้ำยี่สิบลิตรแต่นี้ผมใส่นุชฟอร์ไลท์ไปห้าซีซีผมจะเหลือประมาณสิบกรัมสิบห้ากรัม้
โอ ประหยัดยาตัวอื่นไปเลย
ครับครับ
โอ้โหเพราะว่าของเราเนี่ยตกแล้วซีซีละบาทเก้าสิบเอง
ครับแล้วก็จะไปใส่แล้วก็จะลดยาตัวอื่นไปเรื่องปุ๋ยนี่
อ่า
ของผมว่าจะก็ก็ใส่ไปน้อย
น้อยลง
น้อยลงครับ
โอ้โห
นี่
ประหยัดปุ๋ยประหยัดยา
ครับ
โอ้โหต้นทุนก็ยังเหลืออีกเลย
ครับครับ
ใช่ไหมโอ้แล้วก็ผลผลิตได้เพิ่มไหมครับอย่างนี้ผลผลิตได้เพิ่มไหม
ได้น้ำหนักขึ้นได้เพิ่ม
ได้ ได้น้ำหนักขึ้นก็ได้น้ำหนักเพิ่มก็แสดงว่าผลผลิตได้เพิ่มไหมครับ
ได้เพิ่มครับ
ได้เพิ่มโอ้โห
ได้เพิ่มขึ้น นุชฟอร์ไลฟ์มีแต่ของดีๆครับ